สวัสดีค่ะ ชื่อวรินทิพย์รุจิพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ทิพย์นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ อายุ หกสิบสี่ ปี แล้วก็ มีปัญหาที่เรียกว่าไขมันสูง ทำไมถึงคิดว่าเป็นไขมันสูง เพราะว่าได้ไปตรวจเลือดมานะคะ ค่าไขมันเนี่ย สามร้อย กว่าเลย คืออาการเนี่ยมันจะแบบว่าอ่อนเพลียตื่นมาเนี่ยเวียนศีรษะวิงเวียนบ้านหมุน แล้วก็บางทีก็จะมีคลื่นไส้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแขนขาเนี่ยอ่อนแรงค่ะ เวลานอนเนี่ยมันก็จะเป็นตะคริวตลอดเลย มันก็ต้องลุกขึ้นมายืนทันทีเลย เพราะว่าอาการอย่างเงี้ยมันมันเป็นอาการที่บ่งชี้เรียกว่าไขมันเนี่ยค่ะมันอุดตันในเส้นเลือด มันก็ทำให้เรามีอาการอย่างนี้ค่ะ แต่ก็หาหมอนะคะ ก็หาหมอมาตลอด ทานยาลดไขมันค่ะ แล้วก็ควบคุมอาหาร ถามว่าออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ค่าไขมันเนี่ยก็ยังไม่ได้ลด คุณหมอก็ยังให้ทานยาต่อเนื่องนะคะ จนเนี่ยค่ะ มาเจอตัว Vtra5 นะคะ ที่คุณหมูแนะนำเนี่ยค่ะ คือเขาก็แนะนำนะคะว่าตัว Vtra5 เนี่ยค่ะ เป็นสารสกัดที่ช่วยเปิดเซลล์ แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือด ทีนี้พี่ทิพย์เองก็ยังไม่ได้เปิดใจ เพราะว่าก็ทานยาละลายไขมันไปด้วย แต่ว่าทดลองดูก็ไม่เสียหาย แล้วก็ทานวันละสองเม็ดเช้า แล้วก็แค่กระปุกแรกเนี่ยทานแค่เช้าสองเม็ดอย่างเดียวค่ะ มันก็ยังมีอาการที่ว่าเรายังมีอาการอ่อนเพลียวิงเวียน ก็รู้สึกว่าเหนื่อยง่าย แล้วก็ง่วงตลอดเวลา เราก็คิด เอ๊ะ มันจะได้ผลจริงไหมเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจก็ทานต่อนะคะ กระปุกที่สอง ทีนี้พอกระปุกที่สองรู้สึกถึงความแตกต่างเลยค่ะ ว่าอาการอ่อนเพลียเนี่ยน้อยลงไม่ง่วงแล้ว คือตื่นมาเรารู้สึกว่าสดชื่น เอ๊ะ อาการบ้านหมุนเวียนเวียนเนี่ยมันหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ไม่มีอาการคลื่นไส้ กระปุกที่สองเนี่ยแนะนำให้ทานสองเม็ดเช้าแล้วก็เย็นนะคะ มันก็เลยเห็นผลไว ไปตรวจค่าเลือดอีกทีหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าตื่นเต้นมากมันจากสามร้อยกว่าเนี่ยค่ะ มันเหลือสองร้อย แล้วก็กระปุกแรกเหลือสองร้อยกว่า พอกระปุกที่สองเนี่ยเหลือสองร้อยในเกณฑ์มาตรฐานเลยค่ะ ตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราเซฟตัวเองได้ปลอดภัยขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายหรือคุมอาหาร แล้วก็ทานปกติ แสดงว่าตัว Vtra5 เนี่ยค่ะมันลดไขมันได้ผลดีจริงๆนะคะ ก็เลยอยากแนะนำคนที่มีปัญหาอายุมากแล้วเนี่ยร่างกายมันไม่สามารถเผาผลาญหรือเราไม่สามารถควบคุมอาหารเองได้ การออกกำลังกายก็น้อย ตัว Vtra5 เนี่ยค่ะช่วยได้ดีมากเลย เพราะว่ามันลดได้จริง จากผลพิสูจน์ของการตรวจเลือดนะคะอ๋อพี่มั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าพี่ก็สั่งซื้อกระปุกที่สามที่สี่ต่อแล้ว เพราะว่าเกณฑ์มาตรฐานคือสองร้อยก็อยากให้มันลดต่ำกว่า อันนี้มันจะได้ safe ปลอดภัย ไม่ เราไม่อยากเป็นเส้นเลือดสมองตีบ หัวใจวายเฉียบพลัน เพราะเราไม่อยากนอนติดเตียง เราก็อยากเป็นคนแก่ที่ มีความสุขเดินเหินไปไหนมาไหนได้ตามปกตินะคะ ก็จะทานต่อเนื่องมั่นใจค่ะ พี่ทิพย์นะคะ อายุ หกสิบสี่ แล้ว แต่แต่ว่าร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงยังรู้สึกว่าเหมือนเด็กอายุ สิบแปด เพราะว่าไปไหนมาไหนเดินเหินปกติ อยาก แนะนำค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ทานวีตร้าไฟร์อะค่ะ